เธอนั้นจะยอมเธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พอ
อยู่ไทยเนี่ยแทบไม่ได้เอาซิงเกิลภาษาญี่ปุ่นมาร้องนะคะ เพราะแสตมป์ อภิวัชร์ก็กลัวว่าคนจะงงค่ะ ในงาน Japan Expo ก็เลยหยิบเพลงดังมันคงเป็นความรักมาแทน งานนี้ค่ะพี่แสตมป์ก็มารับรางวัลศิลปินไทยผู้มีผลงานในญี่ปุ่นกลับบ้านไปด้วยนะคะ เพราะก่อนที่โควิด-19 จะระบาดหนัก เจ้าตัวเนี่ยได้ไปเล่นในเทศกาลดนตรี Summer Sonic 2019 ไปออกทัวร์ด้วยนะคะ รวมถึงออกซิงเกิลภาษาญี่ปุ่น แล้วก็ได้เซ็นสัญญากับ Toy Factory ค่ะ ค่ายเพลงใหญ่อันดับ 4 ของญี่ปุ่นเลยนะคะ แล้วก็ไปต่อกับค่ายเพลงระดับเอเชียค่ะ AWAX สะสมฐานแฟนคลับในญี่ปุ่นไว้แล้ว แต่ทั้งหมดก็ต้องมาหยุดชะงักเพราะว่าโรคระบาด เจ้าตัวก็ไม่รู้เลยว่ากระแสหายไปหรือเปล่า รู้แค่ว่าตอนนั้นมันกำลังสนุกอะค่ะ มีคลิปใน YouTube ของแสตมป์นะคะ ที่ตั้งชื่อว่าได้เล่น festival ในฝันแต่ด้านมีโควิด ก็ดูท่าจะเสียดายไม่น้อยละค่ะ ดูจากชื่อที่ตั้งนะคะ แคปชั่นเนี่ยก็เล่าไว้เหมือนกันว่า ช่วงสิงหาคม 2563อะค่ะ แสตมป์ได้รับเชิญให้ขึ้นเล่นดนตรีในเทศกาล A-Nation 2020 ของญี่ปุ่น แต่ว่าต้องใช้กายหยาบเล่นที่เมืองไทย แล้วก็ส่งกระแสพลังงานไปที่นู่นแทนนะคะ ก็เดินทางไปไม่ได้อะก็ต้องอัดเทปค่ะ ส่งไปเล่นที่ Green Stage เวทีเดียวกับวง Super Junior ด้วย นี่เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่บอกชัดว่าโควิด-19 เป็นตัวการที่ทำให้แสตมป์เสียโอกาสเล่นคอนเสิร์ตสดๆในญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าการทำเพลงยังไปต่อได้ผ่านออนไลน์ค่ะ แต่ว่าแผนต่างๆมันก็ถูกทำให้ล่าช้าออกไปเหมือนกัน
ก็ไม่ได้ไปอะครับ แต่ก็ยังมีงานออกอยู่บ้างนะครับที่ญี่ปุ่นก็มีเพลงที่ featuring กับศิลปินญี่ปุ่นอยู่บ้างครับ
ค่ะมันจะครบยังไงอ่ะพี่แตม
ก็กระทบเพราะคือเราบินไปไม่ได้แค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าทุกอย่างก็ยังทำออนไลน์เหมือนเดิมก็ยังปล่อยเพลงตามสตรีมมิ่งเหมือนเดิมครับ
ชื่อค่าย
ตอนนี้เป็น avex ครับผมตอนนี้วันที่2แล้วใช่ครับ อืม
อัน
วันที่2ใช่ อันแรกมัน Toy Factory ใช่
อ๋อโอเคก็คือยังสัญญาต่อเนื่องไปกี่ปีอะคะพี่แตม
ก็จนกว่าจะออกอัลบั้มอะครับ ตอนนี้จริงๆมันก็ต้องออกแล้ว แต่ว่าติดโควิดก็เลยยังไม่ได้ออกแค่นั้นเองครับ เสียดายก็ทำอะไรไม่ได้ แต่ก็เข้าใจครับผม
เรียกว่าต้องโปรโมทออนไลน์
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็
โอเค
แต่ว่าเราอะอยากจะไปเที่ยวไง เราอยากทำเพราะเราอยากไปเที่ยวอะ
ค่ะ
แค่นั้นเองก็อดไป
Nobody knows มันจะเป็นเช่นไร ถ้าเธออยู่ใกล้ๆมีคืนวันมีเวลาเดินร่วมทางกันนานกว่านั้น Nobody knows หลับตาแล้ว
ในไทยแสตมป์ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ปล่อยเพลงใหม่เรื่อยๆ แล้วก็ล่าสุดเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จหนังไทย One for the Road วันสุดท้ายก่อนบายเธอ หนังที่ไปคว้ารางวัลในเทศกาล Sundance Film Festival นะคะ ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้หว่องกาไวดูแลงานสร้างด้วย แสตมป์ค่ะ ร้องเพลงประกอบหนังภาษาอังกฤษนะคะ เพลง Nobody Knows ซึ่งก็ได้รับการพูดถึงมากเลย แล้วก็ได้ออกเวอร์ชั่นไทยตามมาด้วยค่ะ เรียกว่ามีผลงานคุณภาพจนเป็นกระแสอยู่ตลอด แต่ถ้าถามถึงงานเล่นดนตรีบอกว่าจะกลับมาเมื่อไหร่นะคะ ให้ลองคาดเดาดู แสตมป์บอกว่าเรื่องทั้งหมดนี้ก็แล้วแต่โชคชะตาเลยละกันค่ะ ตอนนี้ก็ขอปลอดภัยไว้ก่อน รวมถึงศิลปินอีกหลาย ๆ คนด้วย
Nobody knows หลับตาแล้วฝัน